การจัดการทรัพยากรมนุษย์กับประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ สืบเนื่องมาจากการเจริญเติบโตของภาคอุตสาหกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นภาคหลักของระบบเศรษฐกิจของประเทศ มีสัดส่วนถึง ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศไทย ในอดีตประเทศไทยมีความได้เปรียบทางเศรษฐกิจมาจากการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม ค่าแรงที่ต่ำและการมีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก แต่ในระยะหลังในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความต้องการในตลาดที่ลดลง การชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก และภาวะทางการเมืองและค่าแรงที่เริ่มสูงขึ้น การจัดการทรัพยากรมนุษย์นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในการบริหารการจัดการในโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อที่จะพัฒนาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ โดยเฉพาะคุณภาพของบุคลากร นับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะนำองค์กรไปสู่เป้าหมายในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติ สวนอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นสวนอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่ และมีองค์กรผู้ผลิตจำนวนมากตั้งอยู่ มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก ปัจจัยในการเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตของอุตสาหกรรมก็คือ การเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของพนักงานนั่นเองค่ะ สมมุติฐานการวิจัย หนึ่ง พนักงานมีปัจจัยส่วนบุคคลก็คือมีความเห็น ที่แตกต่างกันในเรื่องประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ สอง ปัจจัยการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะค่ะ ต่อมานะคะ วัตถุประสงค์ก็คือ หนึ่ง เพื่อศึกษาการจัดการทรัพยากรมนุษย์และประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ สอง เพื่อศึกษาการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำแนกตามปัจจัยส่วนบุคคล สาม เพื่อศึกษาปัจจัยการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่ส่งผลต่อการประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของพนักงานในสวนอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็คือ หนึ่ง สามารถช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานให้เพิ่มสูงขึ้น สอง ข้อมูลจากการวิจัยสามารถใช้เป็นแนวทางให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำข้อมูลไปประยุกต์ใช้ในการจัดการทรัพยากรมนุษย์องค์กรที่มีลักษณะใกล้เคียงกันได้ค่ะ วิธีดำเนินการวิจัย หนึ่ง เราจะใช้ประชากรในการวิจัยก็คือพนักงานและผู้บริหารฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ ทั้งหมดจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ราย แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นพนักงานใช้เก็บข้อมูลเชิงปริมาณจำนวน สามร้อยเก้าสิบแปด คน และเผื่อสำรองข้อมูลได้จำนวนกลุ่มตัวอย่าง สี่ร้อย คน โดยเราจะใช้วิธีสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนจำแนกตามเฟสขนาดบริษัทของพนักงาน และกลุ่มที่สองเป็นฝ่ายเป็นผู้บริหารฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ใช้เก็บข้อมูลเชิงคุณภาพ บริษัทละหนึ่งคนจำนวน ยี่สิบ บริษัท โดยวิธีการสุ่มแบบเฉพาะเจาะจงค่ะ สอง ตัวแปรที่เราใช้ในการศึกษา ตัวแปรต้นได้แก่ ปัจจัยส่วนบุคคล ปัจจัยการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ตัวแปรตามได้แก่ ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ
สาม เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ได้แก่ แบบสอบถาม โดยจะแบ่งเป็น สี่ ตอน ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปส่วนบุคคล ตอนที่ สอง ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ตอนที่ สาม ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ตอนที่ สี่ ข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและแบบสัมภาษณ์ความคิดเห็น เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์ทั้ง หก ด้าน ที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน สี่ ด้าน สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่างวิเคราะห์โดยใช้สถิติเชิงพรรณนา ได้แก่ การแจกแจงความถี่ และค่าร้อยละ ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์กับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงาน โดยใช้สถิติ คือ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าเฉลี่ย ที เทส เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างในกรณีสองกลุ่ม และค่าสถิติ เอฟ เทส ด้วยการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียว ใช้เปรียบเทียบความแตกต่างของกลุ่มตัวอย่างมากกว่าสองกลุ่ม ผลการวิจัย หนึ่ง การจัดการทรัพยากรมนุษย์และประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งจุดหนึ่ง กลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง มีอายุ สามสิบเอ็ด ปีถึง สามสิบห้า ปี มีประสบการณ์ในการทำงาน หนึ่งถึงห้า ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มีรายได้ต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง ผลการวิเคราะห์ความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์มีคุณภาพโดยรวมอยู่ในระดับมาก โดยด้านที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุดคือการฝึกอบรมและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก รองลงมาคือด้านพนักงานและแรงสัมพันธ์ มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก ส่วนด้านที่มีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดคือด้านการประเมินผลและการปฏิบัติงาน หนึ่งจุดสาม ผลการวิเคราะห์ความคิดเห็นเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดอยุธยา มีคุณภาพโดยรวมอยู่ในระดับมาก โดยด้านที่มีประสิทธิภาพสูงสุดคือเวลาในการทำงาน รองลงมาคือด้านค่าใช้จ่าย ค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก และด้านที่มีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดคือด้านปริมาณงาน สอง ประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำแนกตามปัจจัยส่วนบุคคลของพนักงาน พบว่าพนักงานที่มีเพศแตกต่างกัน มีความคิดเห็นเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านปริมาณงาน ด้านคุณภาพงาน ด้านเวลาในการทำงาน ด้านค่าใช้จ่าย สาม ปัจจัยการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของพนักงาน จากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยการจัดการทรัพยากรมนุษย์ทั้ง หก ด้าน กับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของพนักงานในสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยวิธีการวิเคราะห์การถอดถอนเชิงพหุคุณ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพจากการสัมภาษณ์ผู้บริหารฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ ผู้บริหารส่วนใหญ่มีความคิดเห็นว่าด้านการฝึกอบรมและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญ ผลการวิจัยที่พบว่าปัจจัยการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่มีผลต่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของพนักงาน ห้า ด้าน เรียงตามลำดับอิทธิพลได้แก่ หนึ่ง การฝึกอบรมและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สาม ความปลอดภัยและสุขภาพ สี่ พนักงานและแรงงานสัมพันธ์ ห้า ค่าตอบแทนและผลประโยชน์อื่น ผลการทดสอบสมมติฐานพบว่าเพศที่แตกต่างกันไม่มีผลต่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของพนักงาน